งานเลี้ยงหรูโต๊ะละ 18,888 กลับกลายเป็นสนามประลองความลับของครอบครัว เมื่อแม่สามีตบหน้าแม่ฉันต่อหน้าผู้คนนับร้อย เสียงตบยังไม่ดังเท่าคำพูดที่กำลังจะเปิดเผย ความจริงที่ถูกปิดบังมานานหลายสิบปี มันคืออะไร และทำไมฉันถึงต้องยก เสียม ขึ้นมาเป็นของขวัญในงานเลี้ยงครั้งนี้ งานเลี้ยงหรูเริ่มต้นท่ามกลางเสียงดนตรีขับกล่อมเบาๆโต๊ะกลมถูกคลุมด้วยผ้าขาวสะอาดตา ตัวเลข 18,888 ถูกประดับด้วยตัวอักษรสีทองวิบวับ แก้วไวน์ใสสะท้อนกับแสงแดด กลิ่นดอกไม้สดหอมอบอวลในอากาศ แขกทุกคนแต่งกายหรูหรา เสียงหัวเราะคละเคล้าไปกับเสียงช้อนกระทบจาน ฉันนั่งข้างแม่ หัวใจยังเต้นตามจังหวะดนตรีที่ไหลเอื่อย แต่ทันใดนั้นความเงียบแผ่ซ่านทั่วทั้งโต๊ะ เสียงฝ่ามือกระทบใบหน้าแม่ของฉันดังสะท้อน แรงจนแก้วบนโต๊ะสั่นไหว สายตาทุกคู่หันไปพร้อมกัน ราวกับเวลาได้หยุดลง แม่สามียืนตวัดแขน ใบหน้าเคร่งขรึมเต็มไปด้วยความโกรธ แม่ของฉันก้มหน้า แก้มแดงช้ำปรากฏชัดเจน กลิ่นไวน์แดงที่หกลงบนผ้าปูโต๊ะคละเคล้าไปกับกลิ่นอาหารเลี่ยนๆทำให้บรรยากาศอึดอัดจนหายใจลำบาก เสียงซุบซิบดังขึ้นจากแขกที่นั่งรอบข้าง ทุกคนจับจ้องมาที่ฉันเพียงผู้เดียว ฉันยกมือขึ้นช้าๆ สัมผัสกับของขวัญที่ซ่อนอยู่ใต้เก้าอี้ ความเย็นของโลหะสะท้อนเข้ามาที่ปลายนิ้ว มันคือเสียมสีเงินที่ฉันเตรียมไว้ ฉันลุกขึ้นอย่างสงบ ย่างก้าวช้าๆไปตรงหน้าแม่สามี รอยยิ้มบางปรากฏบนริมฝีปาก เย็นชาเกินกว่าที่ใครจะตีความได้ ฉันยื่นเสียมที่พันด้วยริบบิ้นสีแดงสด ส่งตรงไปในอากาศระหว่างเรา ทุกสายตาเบิกกว้าง ความเงียบที่กดทับกลับยิ่งหนาหนักกว่าเดิมแม่สามีชะงัก ดวงตาคมกริบจับจ้องเสียมในมือของฉัน แขกหลายคนอ้าปากค้าง บางคนยกมือปิดปากราวกับไม่เชื่อสายตา เสียงช้อนหล่นกระทบพื้นหินอ่อน ดังสะท้อนก้องราวกับเป็นสัญญาณเริ่มต้นของบางสิ่ง ฉันยังยิ้ม แต่หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมา แม่ก้มหน้าลงต่ำ น้ำตาหยดลงบนผ้าปูโต๊ะสีขาวสะอาด ฉันหันไปมองเธอ แสงไฟระยิบจากโคมคริสตัลตกกระทบใบหน้าที่บวมช้ำ กลิ่นไวน์ที่ซื้อมาบนผ้าปูโต๊ะ เริ่มผสมกับกลิ่นเหล็กคมที่ลอยจากเสียม จนฉันรู้สึกได้ถึงรสฝาดในลำคอ เสียงกระซิบของแขกขยายวงกว้าง เหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามาไม่หยุด นี่มันเรื่องอะไรกัน ลูกสะใภ้กำลังคิดอะไรอยู่ แม่สามีแค่นเสียง สายตาเต็มไปด้วยความดูแคลน เธอยกมือขึ้น ราวกับจะปัดเสียมที่ฉันยื่นให้ แต่ฉันกลับขยับมือเล็กน้อย ทำให้ปลายเสียมสะท้อนกับแสงแดด ประกายแวววับแสบตาทุกคนที่มอง ความเงียบกลายเป็นความอึดอัด เหมือนอากาศหนักแน่นกดทับทุกลมหายใจ ฉันเอ่ยเสียงเรียบ ทว่าแฝงด้วยความเย็นชาที่ทุกคนสัมผัสได้ ของขวัญชิ้นนี้ ฉันคิดว่าท่านคงใช้มันได้ดี ประโยคสั้นๆทำให้บรรยากาศพลันแข็งค้าง ไม่มีใครขยับไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด แม่สามีชะงัก แววตาสั่นไหวเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะรีบปิดบังด้วยรอยยิ้มจอมปลอม แม่เงยหน้าขึ้น สบตากับฉันอย่างอ่อนแรง แต่ภายในแววตานั้นมีแสงเล็กๆของความหวัง ฉันก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว ปลายรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อน เสียงดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบงัน แขกทุกคนถอยห่าง ทิ้งวงเวียนว่างไว้ระหว่างเรา แสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านต้นไม้ ตกกระทบเสียมสีเงินที่สะท้อนวาบ จนเหมือนมันมีชีวิตเป็นของตัวเอง หัวใจฉันสงบนิ่ง ดวงตาจับจ้องไปที่ผู้หญิงตรงหน้า หญิงผู้เคยกดขี่เหยียดหยาม และเพิ่งลงมือตบแม่ของฉันต่อหน้าทุกสายตา บรรยากาศรอบตัวราวกับหยุดนิ่ง แม้แต่ลมก็ไม่กล้าพัดผ่านสายตาของแม่สามีเริ่มแข็งกร้าว แต่ลึกลงไปในแววตาฉันเห็นความหวาดหวั่นที่ซ่อนอยู่ แขกบางคนก้มหน้า บางคนเอียงตัวหนีราวกับไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้อง เสียงดนตรีที่เคยบรรเลงแผ่วเบา หยุดลงอย่างกระทันหัน ทิ้งความเงียบที่หนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม แม่สามีหัวเราะเยาะ เสียงหัวเราะแห้งแล้งเหมือนใบไม้แห้งเสียดสีกัน ของแบบนี้เจ้าคิดว่าฉันจะรับได้หรือ น้ำเสียงเต็มไปด้วยการท้าทาย แต่ปลายนิ้วของเธอสั่นจนเห็นได้ชัด ฉันยังคงยิ้ม สายตาไม่ไหวเอนแม้แต่น้อย เสียงนี้ ไม่ใช่เพื่อให้ท่านรับ แต่เพื่อให้ท่านจำ ประโยคสั้นๆเหมือนคมมีดกรีดลงกลางอากาศ ทำให้บรรยากาศในงานแข็งค้างยิ่งกว่าเดิม แม่ของฉันพยายามลุกขึ้น มือสั่นเทาเกาะที่ขอบโต๊ะ เสียงเก้าอี้ครูดกับพื้นดังแหลม เธอเอ่ยเสียงสั่น พอเถอะอย่าให้เรื่องบานปลาย แต่ฉันกลับยืนหยัด ราวกับรากไม้ที่ฝังลึกลงในดินแข็ง ความโกรธที่เก็บมานาน ผสมเข้ากับความเจ็บปวดของแม่ ไหลเวียนอยู่ในสายเลือดจนร้อนเผา แขกบางคนเริ่มลุกออกจากที่นั่ง แต่ก็ยังเหลียวมองกลับมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น แม่สามีขบกรามแน่น เสียงฟันบดกันจนได้ยินชัด เธอก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมฉุนแรงตีขึ้นมาแทบจุกอก ฉันยกเสียมขึ้นเล็กน้อย ประกายแสงสะท้อนเข้าดวงตาของเธอ และในชั่ววินาทีนั้น ใบหน้าเธอซีดเผือด เหมือนเห็นบางสิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าจะเอ่ยเป็นคำพูด ฉันกระซิบเสียงเย็น นี่คือคำตอบของฉัน สำหรับฝ่ามือห้าฉาดที่ท่านประทานให้แม่ของฉัน เสียงกระซิบนี้ดังพอจะสะท้อนในความเงียบ แขกทุกคนได้ยินชัดเจน ไม่มีใครกล้าหายใจแรงแม้แต่น้อย ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ทำให้เปลวเทียนบนโต๊ะสั่นไหว เงาเสียมทอดยาวลงบนผ้าปูสีขาว ราวกับคมดาบที่กำลังรอปลิดชีพ แม่สามีถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นรองเท้าสูงกระแทกพื้นเสียงดังชัดเจน แขกหลายคนสะดุ้ง สายตาทุกคู่ยังจับจ้องไม่กระพริบ แม่ของฉันเอื้อมมือมา พยายามดึงแขนฉันให้หยุด แต่มือเธอสั่นจนแทบจะไร้เรี่ยวแรง ฉันหันไปสบตาแม่ รอยน้ำตายังเกาะที่ขอบตา หัวใจฉันสั่นไหวแต่ร่างกายกลับนิ่งสนิท ฉันกุมมือแม่เบาๆ แล้วผลักเก้าอี้ให้เธอนั่งลงอีกครั้ง เสียงเก้าอี้กระทบพื้นดังก้องในความเงียบ แม่สามีกัดริมฝีปาก สีหน้าเริ่มแปรเปลี่ยน จากโกรธเกรี้ยวเป็นร้อนรน เจ้ากล้าทำเรื่องอัปยศแบบนี้ต่อหน้าคนทั้งงานหรือ เสียงเธอแข็งกระด้าง แต่แฝงความสั่นไหวที่ไม่สามารถปิดบังได้ ฉันเงยหน้ามองตรง สายตาคมกริบไม่หลบเลี่ยง อัปยศ คือการที่ท่านยกมือขึ้นทำร้ายแม่ของฉันต่อหน้าทุกคน คำพูดหลุดออกจากปาก แต่กลับดังก้องไปทั่วห้องจัดเลี้ยง แขกบางคนพยักหน้า บางคนเบือนหน้าหลบ เพราะไม่อยากเผชิญกับความจริงตรงหน้า ฉันก้าวไปข้างหน้าอีกก้าว ปลายเสียมสะท้อนแสงไฟคริสตัล แสงแหลมว่าบาดตาทุกสายตาที่จ้องมา แม่สามีหายใจแรง หน้าอกกระเพื่อมถี่เหมือนคนถูกต้อนจนมุม เสียงรองเท้าของใครบางคนดังขึ้น ชายหนุ่มในชุดสูทก้าวแหวกผู้คนเข้ามา เขาคือสามีของฉัน ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความตกใจ แววตาว้าวุ่นไม่รู้จะยืนอยู่ข้างใคร เขามองแม่ของเขา แล้วหันกลับมามองฉัน ริมฝีปากเขาเม้มแน่นแต่ไร้คำพูดใดๆบรรยากาศกดทับหนักยิ่งกว่าเดิม ทุกลมหายใจเหมือนถูกแช่แข็ง ฉันยกเสียมขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพื่อคุกคาม แต่เพื่อให้ทุกคนมองเห็นชัดเจน เสียมนี้ ฉันมอบเป็นของขวัญ แทนคำพูดที่ไม่จำเป็นต้องเอ่ย เสียงฉันนิ่งเรียบ แต่สะท้อนพลังจนแขกหลายคนขนลุก แม่สามีตัวแข็ง เหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ ไม่อาจก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้อีก สามีของฉันยกมือขึ้น ราวกับจะขอให้ฉันหยุด แต่เสียงแขกที่ซุบซิบรอบๆกลับดังขึ้นเรื่อยๆสายตาทุกคู่เริ่มเปลี่ยน จากความตกใจ กลายเป็นการตั้งคำถาม ใครกันแน่ที่ผิด ใครกันแน่ที่น่าละอาย แม่ของฉันยังคงก้มหน้า มือกำชายกระโปรงแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ฉันสูดลมหายใจ กลิ่นไวน์กลิ่นเนื้อกลิ่นเหล็ก ผสมปนจนแสบจมูก ความรู้สึกอึดอัดกดดัน เหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบรัด และในวินาทีนั้นเอง แม่สามีก้าวพรวดเข้ามา มือเธอยกสูงอีกครั้งมือของแม่สามียกสูง ปลายนิ้วสั่นไหว เงาของแขนทอดลงบนโต๊ะหรูที่ประดับดอกไม้ เสียงสูดหายใจดังขึ้นจากแขกหลายคน ทุกคนรอคอยจังหวะที่ฝ่ามือจะฟาดลงมาอีกครั้ง ฉันไม่ขยับหนี ยืนแน่วแน่ สายตาไม่หลบเลี่ยงแม้แต่น้อย เสียมในมือฉันสะท้อนแสง เป็นประกายเย็นเฉียบราวกับโลหะที่เพิ่งหล่อออกจากไฟ แม่สามีวัดแขนลง เสียงลมหวีดหวิวตามแรงฝ่ามือ แต่ฉันยกเสียมขึ้นกั้นไว้ตรงกลาง เสียงโลหะกระทบกำไลทองของเธอ ก้องกังวานไปทั่วห้องจัดเลี้ยง ทุกคนอ้าปากค้าง ไม่มีใครคาดคิดว่าฉันจะตอบโต้เช่นนั้น สายตาของเธอเบิกกว้าง ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและโกรธแค้นปะปนกัน ฉันเอ่ยเสียงเรียบ แม่ของฉันรับฝ่ามือของท่านแล้ว5 ครั้ง คราวนี้ถึงเวลาที่ท่านควรหยุดเสียที แขกหลายคนลุกขึ้นยืน เสียงเก้าอี้ครูดพื้นดังระงม บรรยากาศเต็มไปด้วยความโอลหม่าน สามีของฉันพุ่งเข้ามาตรงกลาง ยกมือดันเราสองคนออกห่างกัน หยุดเถอะ เสียงเขาสั่นเครือ แฝงด้วยความสิ้นหวัง เขามองแม่ของเขา แล้วหันกลับมามองฉัน ราวกับไม่รู้จะเลือกข้างใด แม่ของฉันนั่งนิ่ง น้ำตาไหลเงียบๆแก้มยังคงมีรอยแดงที่ไม่อาจลบออกไปได้ ฉันก้มลงมองเสียมในมือ ความเย็นซึมเข้าสู่ฝ่ามือ เหมือนมันกำลังพูดแทนความรู้สึกทั้งหมดของฉัน แขกบางคนเริ่มวิจารณ์เสียงดัง นี่คือความอัปยศของตระกูล ใครกันแน่ที่สมควรถูกตำหนิ เสียงเหล่านั้นผสมปนเป็นกระแส จนกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล แม่สามียืดตัวตรง แม้แววตาสั่นไหวแต่ริมฝีปากยังคงยิ้มแข็งกร้าว เจ้ากล้าทำให้ฉันเสียหน้าในงานเลี้ยงเช่นนี้หรือ ฉันยกเสียมขึ้นสูง ไม่ใช่เพื่อฟาดใคร แต่เพื่อให้ทุกคนได้เห็นอย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่การทำให้เสียหน้า แต่คือการเตือนว่า ศักดิ์ศรีของแม่ฉันก็มีค่าเท่ากับทองคำบนโต๊ะนี้ เสียงฉันดังชัดเจน สะท้อนกับผนังห้องจนทุกคนเงียบงัน สามีของฉันนิ่งไป ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เหมือนคนที่กำลังตระหนักว่าความลับบางอย่างกำลังถูกเปิดโปง แม่สามีหายใจถี่ มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้นที่หลังมือ แสงแดดลอดเข้ามาจากหน้าต่างบานใหญ่ ตกกระทบเสียมจนแสงแวววับแสบตา เหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าความขัดแย้งนี้ ยังไม่จบลงง่ายๆเงาเสียมทอดยาวบนพื้นหินอ่อน เหมือนเส้นแบ่งระหว่างฉันกับแม่สามี แขกทุกคนถอยห่าง ทิ้งพื้นที่ว่างกว้างใหญ่ตรงกลางงานเลี้ยง ราวกับเวทีแห่งการเผชิญหน้า เสียงหายใจถี่ๆของแม่สามีดังชัด ใบหน้าที่เคยสง่างามบัดนี้เต็มไปด้วยความบิดเบี้ยว แม่ของฉันยังคงนั่งนิ่ง แต่ดวงตาสั่นระริก เหมือนกำลังกลัวสิ่งที่อาจเกิดขึ้นต่อไป สามีของฉันยืนตรงกลาง เหงื่อไหลลงข้างแก้ม แววตาหวัดหวั่นมากกว่าที่เคยเห็น ฉันยังถือเสียมแน่น โลหะเย็นเฉียบทำให้ปลายนิ้วชา แต่ความแน่วแน่กลับยิ่งชัดเจน แม่สามีเอ่ยเสียงแข็ง เจ้ารู้หรือไม่ว่าการกระทำเช่นนี้ จะทำให้ตระกูลเราถูกดูแคลนไปชั่วชีวิต ฉันสบตาเธอ ความโกรธพุ่งขึ้นมาจนแผดเผาในอก ศักดิ์ศรีของแม่ฉัน ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะเหยียบย่ำได้ แม้จะต้องแลกด้วยชื่อเสียงตระกูลนี้ก็ตาม เสียงฉันดังสะท้อน ราวกับฟ้าผ่ากลางห้องเลี้ยงหรู แขกบางคนอ้าปาก บางคนยกแก้วไวน์ขึ้นแต่ไม่กล้าดื่ม บรรยากาศแข็งค้างเหมือนรูปสลัก แม่สามียิ้มเยาะ ริมฝีปากบิดโค้งขึ้นอย่างเย็นชา ช่างสมกับเป็นลูกสะใภ้ที่ฉันเลือกเอง กล้าและบ้าบิ่นเกินกว่าที่คาดคิด เสียงหัวเราะของเธอก้องกังวาน แฝงด้วยความอาฆาตรุนแรง ทันใดนั้น แม่สามีวัดตามองไปที่แม่ของฉัน ราวกับต้องการลงมือซ้ำอีกครั้ง ฉันรีบก้าวขวาง เสียมสะท้อนแสงจนแขกหลายคนหรี่ตา สามีของฉันตะโกนลั่น พอได้แล้วแม่ เสียงนั้นสั่นเครือ เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่อัดแน่น ทุกสายตาหันไปที่เขา ชายผู้ยืนอยู่ระหว่างแม่แท้ๆกับภรรยา ใบหน้าเขาซีดขาว ริมฝีปากเม้มแน่น ราวกับกำลังกลืนความลับบางอย่างที่ไม่มีใครรู้ แม่สามีหันไปสบตาลูกชาย แววตาแข็งกร้าวค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความตกใจ เจ้าคิดจะเข้าข้างนางงั้นหรือ สามีของฉันไม่ตอบ แต่ก้าวเข้ามายืนใกล้ฉัน ห่างจากเสียมเพียงคืบเดียว เสียงซุบซิบของแขกดังขึ้นอีกครั้ง คลื่นความสงสัยปกคลุมไปทั่วห้อง แม่สามีตัวสั่น สายตาเธอจับจ้องลูกชายราวกับถูกหักหลัง เธอกัดฟันกรอด แล้วเอ่ยเสียงต่ำ เจ้ารู้ใช่หรือไม่ว่าหากความจริงถูกเปิดเผย ไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียว บรรยากาศในห้องพลันมืดมน แม้แสงแดดยังส่องลอดเข้ามา แต่ความเย็นเยือกกลับแผ่ซ่านไปทั่ว หัวใจฉันเต้นแรง ความลับที่เธอเอ่ยถึง มันคือสิ่งใดกันแน่ เสียงในห้องเงียบลงทันที ไม่มีใครกล้าพูดอะไรต่อ คำว่า ความจริง ก้องสะท้อนอยู่ในหัวของฉัน ฉันหันไปมองสามี เขาหลบตา แววตาสั่นไหวราวกับแบกบางสิ่งที่หนักอึ้ง แม่ของฉันนั่งนิ่ง น้ำตาไหลเงียบ เหมือนเธอเองก็รู้แต่ไม่กล้าเอ่ยออกมา แม่สามีก้าวเข้ามาอีกก้าว ส้นรองเท้ากระแทกพื้นหินอ่อน เสียงดังราวกับค้องที่ตีประกาศ ถ้าเจ้าอยากปกป้องแม่ของเจ้า เจ้าก็จงเตรียมใจรับผลที่จะตามมา เธอเหลือบตาไปทางสามีของฉัน แล้วเอ่ยเสียงเย็น เพราะความลับนี้มันเกี่ยวข้องกับเขา ทุกคนอ้าปากค้าง เสียงซุบซิบดังระงม ความสงสัยแพร่กระจายเหมือนไฟลามทุ่ง ฉันหันไปหาสามีทันที เธอเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงหรือ ใบหน้าเขาซีดเผือด เหงื่อไหลเป็นทาง ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีคำตอบใดออกมา ฉันยิ่งกำเสียมแน่น ปลายนิ้วชาเพราะแรงกดที่มากเกินไป แม่สามีหัวเราะเยาะ เสียงหัวเราะเหมือนคมมีดกรีดกลางอากาศ เขาเงียบเพราะเขารู้ดีว่าฉันพูดจริง แขกหลายคนเริ่มขยับตัว เสียงจานช้อนดังสั่นไหว บรรยากาศในงานเลี้ยงหรูพังทลายกลายเป็นสนามประลอง ฉันสูดลมหายใจลึก พยายามคุมสติไม่ให้ไหวเอน พูดมาให้หมด ความจริงที่ท่านปกปิดคืออะไร แม่สามีหรี่ตา รอยยิ้มเย็นปรากฏบนใบหน้า เจ้าคิดว่าแม่ของเจ้าเป็นเพียงผู้ถูกทำร้ายอย่างนั้นหรือ แท้จริงแล้วนางต่างหากที่เป็นเหตุให้ตระกูลเราสั่นคลอน แม่ของฉันสะดุ้ง มือเธอกำแน่น ริมฝีปากสั่นไหวแต่ยังไม่เอ่ยคำใด ฉันหันไปหาแม่ แม่ท่านรู้เรื่องนี้จริงหรือ น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาเธอ เธอส่ายหน้าเบาๆ แต่ไม่กล้าสบตาฉันตรงๆ หัวใจฉันเต้นแรง ความรู้สึกสับสนถาโถมเข้ามาไม่หยุด แม่สามีก้าวเข้าใกล้จนระยะห่างเหลือเพียงครึ่งก้าว เสียงหายใจของเธอแรงและสั้น ความจริง ไม่ได้มีเพียงเรื่องตบหน้า แต่มันคือความลับที่ฝังอยู่ในครอบครัวของเจ้าและครอบครัวของฉัน และเมื่อมันถูกเปิดเผย ไม่มีใครในที่นี้รอดพ้นได้ เงียบงันปกคลุมห้องอีกครั้ง แม้เสียงนาฬิกายังดังก้องในความเงียบ ฉันจ้องหน้าเธอ สายตาแข็งกร้าวแต่หัวใจเต็มไปด้วยคำถาม เสียมในมือหนักอึ้งขึ้นทุกที เหมือนมันกำลังแบกความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผยลมหายใจของฉันถี่ขึ้น หัวใจเต้นดังราวกับจะทะลุอก แขกทุกคนเริ่มถอยห่าง วงล้อมของสายตาจับจ้องมาที่พวกเรา แม่สามีเงยหน้าสูง แววตาเต็มไปด้วยอำนาจและการควบคุม ความลับนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ใครจะยอมรับได้ง่ายๆ เสียงเธอดังแหลม ก้องสะท้อนอยู่ท่ามกลางห้องโถงหรู ฉันกำมือแน่น เสียมเย็นเฉียบในมือเหมือนมีชีวิต มันสั่นสะเทือนตามแรงอารมณ์ของฉัน สามีของฉันก้มหน้า เหงื่อเม็ดเล็กไหลผ่านขมับ มือเขากำชายเสื้อแน่นจนข้อขาวโผล่ แม่ของฉันยกมือปิดปาก น้ำตาเอ่อจนหยดลงบนตัก ร่างกายเธอสั่นสะท้าน ฉันหันไปถามสามีอีกครั้ง เสียงฉันแข็งกร้าวกว่าที่เคย บอกมาสิเรื่องนี้มันคืออะไร เขาเงียบ ริมฝีปากสั่นเหมือนอยากพูด แต่เสียงไม่ออก แม่สามีหัวเราะในลำคอ เขาไม่กล้าพูดหรอก เพราะถ้าเขาพูดทุกสิ่งที่พวกเจ้าสร้างมันจะพังลงในพริบตา เสียงของเธอหนักแน่น ทุกคำเหมือนหินที่ทับลงกลางอกฉัน แขกบางคนเริ่มลุกหนี เสียงเก้าอี้ลากครูดไปบนพื้นหิน แต่หลายคนยังยืนมองด้วยความอยากรู้ ฉันรู้สึกเหมือนถูกกดดันจากทุกสายตา ความเงียบความซุบซิบและเสียงหัวเราะเย็นๆ มันผสมกันจนบรรยากาศหนาหนักจนแทบหายใจไม่ออก แม่สามียกมือขึ้นชี้ตรงไปที่แม่ของฉัน นางคือผู้ที่แย่งชิงบางสิ่งที่ไม่ควรแย่ง และสิ่งนั้นมันเปลี่ยนชะตาของเราทุกคน ฉันสะดุ้ง สายตาหันไปหาแม่ของฉันทันที แม่ของฉันก้มหน้า น้ำตาไหลริน เธอพยายามจะพูด แต่เสียงติดอยู่ในลำคอ ฉันยิ่งรู้สึกแปลก เหมือนมีบางอย่างที่ฉันไม่เคยรู้ บางสิ่งที่แม่ฉันซ่อนเอาไว้ตลอดชีวิต ฉันเอ่ยเสียงสั่น แม่บอกความจริงกับฉันเถอะ แม่เงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาเต็มไปด้วยความปวดร้าว ริมฝีปากขยับแต่ยังไม่กล้าพูดออกมา แม่สามีจ้องฉันไม่กระพริบ เจ้าอยากฟังใช่ไหม ถ้าเจ้าอยากฟังข้าจะพูดให้หมด แต่เมื่อได้ยินแล้ว ชีวิตของเจ้าจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงเธอเย็นเยือก เหมือนสายลมหนาวที่กรีดผ่านกระดูก บรรยากาศรอบตัวฉันขมุกขมัว แม้เป็นกลางวัน แต่แสงแดดที่ลอดหน้าต่างเข้ามาก็เหมือนหม่นมัวลงทันตา ฉันยืนตะลึง เสียมในมือหนักขึ้นราวกับเหล็กถ่วง มือของฉันสั่น แต่ฉันยังคงจับมันแน่น ทุกคนในงานเงียบ รอคอยเพียงเสียงเดียว เสียงของแม่สามีที่จะเปิดโปงทุกสิ่ง เธอสูดลมหายใจยาว ก่อนเอ่ยประโยคแรกด้วยเสียงกดต่ำ แม่ของเจ้า ไม่ได้เป็นเหยื่ออย่างที่เจ้าคิด แต่นางคือคนที่ทำลายชีวิตข้าในอดีต แม่สามีมองตรงมาที่ฉัน สายตาคมเหมือนมีด เมื่อหลายปีก่อน แม่ของเจ้าคือผู้ที่พรากสามีของข้าไป พรากคนที่ข้ารักที่สุดในชีวิต เสียงเธอสั่นแต่ยังแข็งกร้าว นางไม่ใช่เพียงแขกผู้เงียบงัน นางคือคนที่ทำลายครอบครัวข้า แม่ของฉันสะอื้น น้ำตาไหลไม่หยุด เธอพยักหน้าช้าๆ ราวกับยอมรับทุกคำ ฉันยืนตัวแข็ง โลกทั้งใบหมุนวลรอบตัว หูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงแขกที่ซุบซิบ แม่ของฉันพยายามพูด ลูก แม่ผิดจริง แต่แม่ไม่เคยตั้งใจทำลายใคร แม่เพียงหลงผิดและแบกรับบาปนี้มาตลอดชีวิต เสียงของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวด น้ำตาของเธอไหลรินเหมือนสายน้ำไม่มีที่สิ้นสุด ฉันหลับตาลง หัวใจเต็มไปด้วยบาดแผล ทั้งจากความจริงและจากความทรงจำ เมื่อฉันลืมตา ฉันยกเสียมในมือขึ้น ทุกสายตาจับจ้องด้วยความหวาดกลัว แต่ฉันกลับก้าวไปข้างหน้า และวางเสียมลงบนโต๊ะหรูตรงกลางห้อง ของขวัญนนี้ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายใคร แต่เพื่อฝังอดีตที่โหดร้าย ให้มันหมดสิ้นไปเสียที เสียงฉันสั่นแต่หนักแน่น แขกเงียบงัน แม้แต่แม่สามีก็อึ้ง เธอไม่ได้คาดว่าฉันจะเลือกเช่นนี้ ฉันหันไปหาแม่ จับมือเธอไว้แน่น แล้วเอ่ยเบาๆแม่ ความผิดของแม่อาจลบไม่หาย แต่ฉันยังเป็นลูกของแม่ และฉันจะไม่ปล่อยให้ความแค้นทำลายเราต่อไป แสงแดดลอดเข้ามาอีกครั้ง อบอุ่นและสว่างกว่าเมื่อครู่ เหมือนท้องฟ้าเองก็ปลดปล่อยเงามืดไปพร้อมกับฉัน แม่สามีเงียบ ใบหน้าเธอสั่นไหวระหว่างความโกรธและความโล่งใจ ในที่สุดเธอหันหลังกลับ ก้าวออกไปอย่างเงียบงัน แขกในงานทยอยลุกออก บรรยากาศหนักอึ้งค่อยๆคลายลง ฉันยืนอยู่กลางห้อง มือยังจับมือแม่ไว้ เสียมาวางนิ่งอยู่บนโต๊ะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการปิดฉากความบาดหมาง เรื่องราวในวันนั้น กลายเป็นรอยแผลที่ไม่มีวันลืม แต่ก็เป็นบทเรียนที่สอนว่า ไม่มีความจริงใดเลวร้ายไปกว่าการปิดบัง และไม่มีการแก้แค้นใด จะชนะการให้อภัยได้จริง